Do here is go back, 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 back.
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้จะไป ดี เอ็ม ซี ค่ะ
ดีเอ็ม ซี คืออะไรคะ
เขตปลอดทหาร
ก็เลยต้องแต่งตัวกันมาเรียบร้อย
เราเรียบร้อยมาก คือเมื่อคืนอ่านกฎเรื่องเสื้อผ้าแล้วแบบ
มากๆคือห้ามใส่โป๊เปลือยสีสดใส
ฮะ สีสันสดใสหรือว่าใส่แบบตัวใหญ่ๆโค้งๆอะไรอย่างเงี้ย
คือห้ามแบบสะดุดตาอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวท่านเองเขาก็เลยห้ามนู่นนี่นั่นเยอะมากวันนี้ก็เรียบร้อยกันมาเต็มมากเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินมันต้องนั่งไกลประมาณแบบเกือบชั่วโมงอะที่จะต้องไปจุดจุดนั้นเรากำลังจะไปเจอที่
ปิด เลย โรงแรมอะไรโรงแรม
โรงแรมเหมือนจะเป็นจุดที่รถจะมารับคลิปนี้ดูเป็นคลิปที่ไปที่ที่แบบ
สาระ
เออมีสาระมากเป็นที่ที่พี่นุ่น request มานะคะ
นี่เช้าที่สุดในทริปที่เราออกกันมา
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงสิบสองนาที
ดูหน้า นี่คือแบบเช้ามาก
เมื่อคืนนอนดึกกันมากเดี๋ยวไปนอนบนรถเอาไปแก เพื่อนเดินช้าหรือเราเดินเร็วอะ
สาวเพื่อนขาตากันไม่ได้เดินเร็ว แกล้งเพื่อนอ่ะ
ดี ดีดี ดี โอ้ยคือสวยปะ ที่เรามาขึ้นรถบัสกันนะคะเขาเรียกว่าชีช่องก็จะเป็น city hall ตึกก็จะสวยงามอลังการแบบนี้นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
เป็นออฟฟิศของบริษัททัวร์ที่เราจองกันมา
เออใช่วันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง ขอบใจ
มีไฮไลท์ไฮไลท์คืออะไรนะเจเออ
ไฮไลท์
ไฮไลท์เนี่ยวันนี้ก็ไลท์มาเลยไม่ค่อยดัง
มี ดี เอ็ม ซี เจ เอ ก็มี Third Tunnel
ท้องอืดแล้ว ท้องอืดเหรอ มันกินใกล้กัน นี่ไม่ได้กิน นี่นี่ไม่ย่อยนี่อาหารไม่ย่อยนี่
มา international ในรถหนึ่งคันมีสามภาษา อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น ว้าว
ไหนคือข้างหน้าข้างหลังคะอันนี้
อาสา
สวยงาม
ตรงจีแปลว่าหยุดนะคะ หลังจากนี้คือเกาหลีเหนือแล้ว จะเป็นป้ายถัดไปแต่ว่าเขายังไม่เปิดใช้งาน เมนูวันนี้เรากินอะไรกันคะพี่นุ่น
อะไรนะบูโกกิ
บูโกกิคืออะไรคะ
เนื้อหมักนั่นเองนะคะ
เออเนื้อหมักนะคะ
วันนี้เขาบอกว่าไฮไลท์ไม่อยู่ที่บูโกกินะคะ
แต่ไฮไลท์คือข้าวนะคะข้าว
ข้าวนั่นเอง
เขาทำไมมันถึงไฮไลท์คะเพราะว่ามันปลูกที่ Unification Village ก็คือเป็น
เขาบอก
เออเขาบอกเป็นข้าวพันธุ์ดีอะปลูกที่หมู่บ้านที่อยู่แถวนี้อะมันนิ่มอะ
แต่มันไม่ได้หวานขนาดนั้น
เออมันไม่ได้หวานแต่มันนิ่ม
ละมุนลิ้นอะ
ละมุนลิ้นโอเวอร์นะคะ
คิดไปเองปะ
คิดไปเองค่ะ
ป้าป้าบิวไว้ตั้งแต่เช้า
เออป้าบิวมากแต่เช้าจริงๆ ตอนนี้กำลังนั่งรถกลับเข้าเมืองกันแล้วนะคะ เพิ่งกล้าอ่านเพราะว่าเข้าเมืองแล้ว
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างคะกับทริปนี้
สนุกมากคือแบบตอนเช้าเราไป DMZ ไปอย่างอื่นก็คือเฉยๆแบบเป็นอุทยานประวัติศาสตร์อะไรเฉยๆเนาะ
เฉยๆเออ ตอนเช้ามี DMZ กับ Third Tunnel
ไปไป เจ เอ
เจ เอส เอ คือ เจ เอส เอ อ่ะมันจะเป็นเหมือนอยู่ภายใต้โซนอเมริกาแล้วอ่ะเป็นอเมริกาดูแล
อืม
คือ Joint Security Area ซึ่งพอเข้าไปถึงจุดนั้นอ่ะไกด์เกาหลีก็จะเข้าไปไม่ได้แล้ว ก็จะเหลือแต่คนอเมริกาล้วนเลย แล้วมันเริ่มน่ากลัวมาก มันเริ่มมีการแบบการแต่งตัวแบบทุกๆอย่าง
เออมีทหารอเมริกันมาเช็คทหารอเมริกันก็แบบมาเป็น
เออ
security guard อะไรเงี้ยก็ช่วยดูแลความปลอดภัยถือปืนใส่ชุดเกราะอย่างเงี้ยแล้วเราก็เริ่มแบบเริ่มเกรงไว้ว่าเฮ้ยนี่มาเที่ยวจริงเหรอวะ
แต่เขาถือปืน เออ เออ คือมันมีทหารยืนอยู่ทุกจุดอะแล้วทุกคน่ก็จะเหมือนยูชีจินอะทุกคนจะแบบอยู่ทุกจุดแล้วก็จะมองอย่างเงี้ย
ใช ใส่แว่นอะเขามองอะไรบ้างก็ไม่รู้อะ
เออ เออใช่มองอะไรบ้างก็ไม่รู้จริงๆ
อาจจะดิวหนักหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เขาก็จะเริ่มแบบให้เดินแบบสองแถวอะเหมือนเดินทหารอะแล้วก็จะเห็นตึกตรงข้ามที่เป็นแบบมีทหารเกาหลีเหนือยืนอยู่
เออ
แล้วเขาก็จะแบบถ่ายไปทางนี้เท่านั้นห้ามถ่ายไปทางอื่นแล้วพวกเราก็ <laughs> เหมือนว่าเขาก็ไม่ได้น่ากลัวตลอดทริปนะ
แบบ เออแล้วก็
คือเหมือนเขาเน้นทำให้ทัวร์เขาตลกอะเหมือนเขาจะเล่นเขาจะพูดเล่น แต่ว่าเวลาที่ห้ามถ่ายก็คือแบบจริงจังแต่หลังจากนั้นก็แบบมีแทรกมุกแทรกอะไรอย่างเงี้ย
ที่ประทับใจเพราะว่าแบบก่อนที่จะไปมันจะมีแบบว่าเข้าเป็นห้องประชุมอะแล้วเขาก็จะแบบ presentation แล้วเขาจะ brief ให้ฟังว่าที่ไหนคืออะไรบ้างมันมีมันมีมันมีเรื่องราวยังไงบ้างซึ่งแบบมันคุ้มค่ากับการที่เรามาตรงนี้ที่เราได้ฟังข้อมูลอะไรแบบนี้ด้วย
เออ เออ ใช่ใช่ใช่เออ เออ คือต้องบอกก่อนว่าปกติทัวร์มันจะมี DMZ ล้วนอย่างเดียวก็คือแค่ครึ่งวันแล้วก็กลับบ้าน
อืม อืม
ก็อันเนี้ยที่บวกมาเป็น เจ เอส เอ ตอนแรกอะจะไปแค่ DMZ แต่ไปอ่านรีวิวมาทุกคนบอกว่า เจ เอส เอ อะคือจุดพีคก็เลยอ้าวมาก็ได้ไหนๆก็มาแล้ว
ใช่ๆคือแบบไฮไลท์เลยอย่างงี้
ซึ่งอันนี้จริงเห็นเยอะมาก
ใช่เฮ้ยรู้สึกประทับประทับใจใช่ๆๆประทับใจเฮ้ยประทับใจวันนี้มีสาระมากๆอะประทับใจมาก
ที่จริงมาเจ เอสเออย่างเดียวยังคุ้มเลยเออใช่ เออมันมีสาระมาก ใช่ แต่มันก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะ มันอาจจะแบบลุ้นระทึกแบบประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น
อืม มันแค่แบบเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เนอะแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยทหารน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเห็นในอีกมุมหนึ่งแบบในอีกแบบในอีกแบบหนึ่งของเขาอะไรเงี้ยเออแนะนำจริงๆชอบเลย
ใช่ เออ ลองเออลอง ใช่
Later.
พี่คุณพี่แดกพี่แดก
Six and a half hours later.
สวัสดีคนช็อปจนลืมอัด ล้มละลายกันไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นล้มละลายไปแล้ว ตอนนี้มากินหมูย่างเซมาเอิล
คือ ผลไม่กินไม่ได้
สิ่งนี้ดีมากคือกิมจิจิเกะอร่อยมากหมูนิ่มมากนะคะ อันนี้คือหมูที่มากับกิมจิจิเกะนิ่มมากๆอ่ะ ลองกินยัง มันมาก ใช่ปะอร่อยปะ ลองนิ้วช่วยช่วยกันกินแบบใส่ผักได้ไหมคะ ผักใหญ่มาก
ผักใหญ่มากทีเดียว
เพื่อน สิบสิบสิบไปเลยไหมคะ <laughs> ก็ลืมบอกว่าเมนูเนี้ยที่พวกเรากินกันชื่อเมนูยอยท่านพุยโคกีนะคะ อร่อยมาก มันจะคลุกซอสมาอยู่แล้วแบบเนี้ย ซึ่งหมดไปแล้วขอโทษเพราะเมื่อกี้หิวมาก พวกแกบอกว่าเผ็ดใช่ปะค่อนข้างเผ็ด ค่อนข้างเผ็ดเนาะ แต่ว่าเราว่าก็โอเคอยู่ เพื่อนเกิดการเบบี้ฟูดมากกว่าเราอันนี้เกี่ยวอะไรกับการกินวันนี้เหรอคะมันฝากโปสเตอร์อีกแล้ว คุณแดนกับพี่มินยอนฝาบาทก็มานะคะ
Tomorrow.
ไม่พูด
ไปกินปลาหมึกค่ะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่สองคนนี้จะอยู่นะคะ
สองชั่วโมงสุดท้ายค่ะ
สองชั่วโมงสุดท้ายในโซลเราก็เลยจะพาไปกินหมึกดึ๊บหรือซันนักจี ตามคำขอของเพื่อนกันนะคะอาจจะไปตลาดกันเดี๋ยวพาไปดูทริปนี้เป็นทริปตลาดเหรอเนี่ยตลาดเหมาะกับคนตลาดตลาดอย่างพวกเธอ
ไปตลาด
ต้องเข้าไปในรูเมื่อกี้นี่หว่าถอยกันไป ไปค่ะในรูนี่ค่ะ เมื่อกี้นั่งแท็กซี่มา เป็นครั้งแรกที่เจอแท็กซี่ที่น่ารักมากไม่ใช่ครั้งแรกหรอกแต่ว่าคนนี้ประทับใจมากนอกจากจะปกติแล้ว <laughs> ลุงยามใจดีให้ความรู้มากมายชวนคุยถูกคอ แล้วก็เมื่อกี้ตอนลงลุงบอกว่าค่ารถแพงมากจะคืนเงินให้ สองพัน วอน แต่ว่าไม่ได้รับมาลุงใจดีมากเลยอ่ะทับใจแรง
ใจค่ะ สิบสิบสิบไปเลยจ้า
จากคำบอกเล่าของคุณลุงแล้วตลาดมีสองที่มีที่เก่าก็คือที่เรากำลังจะไปกันกับที่ใหม่สกปรกไม่ถูกใจอะไรอย่างงี้ค่อยไปที่ใหม่ แต่เราต้องการความ โอ จี จะไปที่เก่า
ความสกปรกแสดงให้เห็นถึงความอร่อย
มักจะเป็นอย่างนั้น
เหมือนร้านส้มตำ
ไม่รู้ว่าพวกเรามาเร็วไปเปล่าอะร้านมันเลยน้อยอะไอร้านแบบเก่าอะ
หรือเรามาช้ากันไป
เฮ้ยแต่มันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
มันน่าจะมาเย็นๆบ้าง
ใช่มันน่าจะต้องมามืดๆแต่ว่าร้านน้อยมากเลยอะไอฝั่งเก่าอะเดี๋ยวกำลังจะลองเข้าไปดูในฝั่งใหม่ว่าเป็นไงบ้าง
มากินกินเหล้าไง ใช่บอกแกบอก
ใหญ่มากโดบุ
아니 커도 썰면 얼마 안 돼.
เขาบอกว่าถ้าออกมาแล้วมันเดี๋ยวนิดเดียวอะ랍스터는 얼마예요? ไม่รู้ว่าป้าสตรองเหยียบกระจกแบบนี้เลยดาวกำลังเขาจะช็อก Oh my god แล้วก็น้อง lobster ออกมาจากถุง ไอโดนไป
มาทางทะเลค่ะ
โดนไป เก้าหมื่น วอนประมาณสองพันเจ็ดร้อย
เอาไปเก้าหมื่นค่ะ
นี่ต้องไปกินชั้นสอง
ปริมาณโอเคนะเฮ้ยได้เยอะ
เออประมาณนี้เลย เดี๋ยวคุณป้าจะพาไปกินร้านชั้นสองโต๊ะมีความงานพลาสติกนะคะอ๋อนี่คือวางไว้หลายอันด้วยนะคือกับแบบกระชากออกเลยทีเดียวคิดว่าแก้วมันจะแค่นี้เหรอคะทัดด้าม แผนซ้อนซ่อนเงินมากๆสั่งมักโกลีมาใช่ไหมคะมักโกลีคืออะไรคะพี่นัน
เออกินบ้านต้องกินบ้าน ใช่ ค่ะมันเป็นเป็นเหล้าที่แบบเหมือนบักหมักจากข้าวอะค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
โดนแย่งซีน อันนี้คือซันนักจีนะคะหมึกดึบ สดๆมาเลยดึบดึบดับดับอยู่อย่างที่ทุกท่านรู้ว่าเราเป็น baby food เราไม่กินอะไรอย่างนี้โชคดีที่เพื่อนๆ request มาเลยได้มากินโชว์นะคะเดี๋ยวดู reaction เพื่อนๆนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ อะไรคะ
เซโน
อร่อยนะ
ไอ้นันดูมีปัญหาในการกิน
หนูลิ้นเหรอ
ต้องรีบเคี้ยวอะมันหยุดดิ้นแล้วอะ
หรือยังไง
มันไม่
ก็แค่กินมันไปแล้วมันจะไม่หยุดได้หรอ
มันไม่หวานขนาดนั้น
จิ้มซอส อันนี้ไม่ดูหรอ
มันเป็นพริกก็คือต้องรีบเคี้ยวค่ะ
อ๋อต้องรีบกิน
เพราะเมื่อกี้มันดูดปากบนค่ะ
อันนี้น่าจะดูดอ่ะลองกินดูไหมเบบี้ฟู้ด
ไม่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 เบบี้ฟูดเกรงใจมาก รสชาติมันเป็นยังไงคะพี่นันอันนี้
รสชาติมันก็จะหวานหวานซ่าๆนะคะ
เป็นเหล้าที่ทำมาจากข้าว
นี่นะคะ ไหนขอลองชิมบ้าง
ชื่นใจค่ะ
มักกะลีหรือเป๊ปซี่พวกมักกะลีก็มีเป็นรสผลไม้เหมือนกันนะถ้าไปบางตามร้านก็จะมีแบบว่าส้มอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะแยะไม่ให้เลือกเหมือนโซจูเลยแต่ว่าร้านนี้ไม่มีเพราะว่าร้านนี้เขาไม่ได้ขายเป็นมักกะลีชอนมุนจองไม่ได้เป็นร้านมักกะลีอย่างเดียวแต่ถ้าไปร้านที่แบบขายมักกะลีจริงจังอันนั้นอาจจะมีเมื่อกี้คุณลุงแท็กซี่บอกว่าคนเกาหลีเขาเชื่อว่าถ้าเวลามากินอาหารทะเลอาหารดิบต้องกินกับเหล้ากับโซจูเพื่อที่จะได้ไม่ท้องเสียเหมือนเอาลงไปสู้กันในท้อง
เราก็เชื่อไง
ที่จริงเราเป็นคนขี้เมาใช่ไหม
ถูก
อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้คือหอยเม่นค่ะ
หอยเม่นนะคะ
ไข่หอยเม่นของเรานั่นเองนะคะ
ค่อนข้างเละ
เราก็จะ
กินเข้าไปเลย
กินเลยค่ะ ครีมมี่มาก
ครีมมี่มากๆใช่ไหมคะ อันนี้คือหาง lobster คือเมื่อกี้เราซื้อ lobster มาทั้งตัว แล้วก็ครึ่งหางเราจะทำมากินสด แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปทำเป็นย่าง อืออ่ะพี่นุ่นกินโชว์ มีความกลั้นใจ
แต่ว่ามันจืดอ่ะ มันไม่หวานอ่ะ
จริงๆแล้วพี่นุ่นเป็นคนที่ท้องอ่อนมากง่ายๆก็คือขี้แตกตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราลุ้นกันมากนะคะว่าพี่นุ่นจะขี้แตกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันนี้เขากำลังจะกลับกันแล้วเพราะฉะนั้นถ้าพี่นุ่นขี้แตกนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ คุณพัฒนันหนูรอด เย
พี่หนูซื้อแพมเพิร์ส้ให้กับ
<laughs> คุณป้า service มานะคะ ที่เกาหลีเวลาเขาให้อะไรฟรีเขาจะเรียกว่าซอบิสึซอบิสึมาจากภาษาอังกฤษคือคำว่า service อันนี้คือมีหอยนะคะ แล้วก็กุ้งเขาเอาไปย่างให้นะจ๊ะอามีตา อันนี้ขอถุงมือมานะคะ ถุงมือภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรคะ เมื่อกี้จะ
ช่างกับ
ช่างกับนะคะ ช่างกับแปลว่าถุงมือ เดี๋ยวจะเอามาแกะกุ้ง
เดี๋ยวเจจะโชว์แกะกุ้งให้ดู คือปกติกินแล้วไม่แกะเอง ขอเผาบ้าง
แกะอยู่คนเดียวก็ต้องแกะ
เวลามากับคนอื่นเนี่ย ปกติจะให้คนอื่นแกะให้ อร่อยไหมคะ
อร่อยโหยแต่มันติดเปลือกมากเลยอะ
เพราะว่าเนื้อมันแอบเละไปหน่อยปะมันมันมันติดเปลือกอย่างเงี้ย
น่าฟินมากทีเดียว
ถ้าถุงมือกินแล้วมันจะแบบความอร่อยลดลงนิดนึงอ่ะ
งั้นถอดเลยค่ะพี่นัน
ไม่ค่ะมันคาวมากค่ะ
อันนี้คือกินอะไรอยู่คะ
หัวกุ้งค่ะกินแต่ซากที่เพื่อนไม่กินนะคะแต่ว่าให้เพื่อนกินหมดเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังรอ lobster ที่เหลือที่เอาไปผัดเนยอยู่ผัดนานมากจนเริ่มสงสัยแล้วว่าเอาไปเปลี่ยนตัวเปล่าวะ
เปลี่ยนแต่หัวด้วย
นานมากอ่ะเอ่อ two set อัส เมื่อกี้คือรอไปกี่นาทีนะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็เลยถามเขาว่าทำไมรอนานจังเขาบอกว่าไอ้ส่วนที่ไม่ได้กินสดอ่ะไอ้ส่วนที่เอาไปเอาไปนึ่งเขานึ่งด้วยเหมือนแบบไอน้ำมันก็เลยใช้เวลานานมากเมื่อกี้รอไปครึ่งชั่วโมงนะคะใครที่จะกินเมนูนี้ก็ต้องมีเวลารอหน่อยนะห้ามแบบหิวโซมาหรือรีบไปไหนต่อ
อันนี้อันนี้มือไม่ได้สั่นนะ
อันนี้มันไม่ได้สั่นดึงเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยนี่คือไม่ได้สั่นมือจริงเหรอ
จริง ไม่ได้สั่น
เฮ้ยขยับแบบดึงมาก
หวานไหมคะ
เค็มอ่ะ
เอ้า เฮ้ย texture แบบเนื้อปูเลยอะกล้ามปูอะ
ดูเจค่ะ
อร่อยอะเค็มเราว่ามันคือเค็มน้ำทะเลปะ
เจดูฟินเวอร์
อืมร้อนมาเค็มนะคะเลยใช่เนื้อเยอะมาก
ใช่ไหมมันเค็มน้ำทะเลก็แบบ
เอ้า
คุณผู้ชมคะ อ่า
เอานี้มาสู้ค่ะ
เหมือนไปอ่ะ
เนื้อเหมือนไปอะออกมาแบบหมดทั้งยวงอะไม่ต้องเอาตะเกียบแซะแซะออกมา
คือแนะนำว่าซื้ออันนี้เถอะ
อ่ะ
เหมือนแค่ลอกเหมือนแค่ลอกเปลือก
อ้าม กินได้
นี่กินได้จริงเหรอ
กินได้มันเหมือนกล้ามปูไง
มันคือเนื้อเว้ยกินได้เอากัดจริงๆ
จริงๆกิน
กิน
กินแค่ปะเดี๋ยว
กินจริงๆทั้งหมดเลย
กิน เอาไปเลยทั้งคำทั้งคำทั้งคำอย่าทิ้งอย่าทิ้งเสียดาย มันมีแกนมันมีแกนมันมีแกน
มันคือเนื้อเว้ยมันคือเนื้ออ๋อมันมีแกนเนาะออกค่ะ
มันน่าจะมีแกนอยู่
มีแกนปะ
มีไหม เอา
อ้าว
แล้วโวยวาย
ก็ตกใจอะไรวะ
โวยวาย
เจอมันแปลกๆอ่ะ
ใช่เหรอ
มันจะไม่เหมือนเนื้ออย่างนี้ไง
ไม่เหมือน
อืมมันเป็นเนื้อตรงเนี้ยมันจะแข็งแข็งปะ
โอเคปล่อยให้เจโวยวายไปก่อนนะคะดูหน้า
เจ๊กำลังงง
ขอกินก่อน
แป๊บนึง
นี่จะซากนะคะ ฟินไหมคะคน request กลัวมาก
ฟินมาก
เชื่อแล้วว่าฟินเชื่อแล้วว่าฟินไปเดี๋ยวตกเครื่องนะ
ใช่ค่ะ
เจอซิโก้ด้วย เมื่อกี้โดนไป
สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่ก็ประมาณหมื่นสามเอ้ยเอ้ยพันสามค่าทำอาหารก็รวมๆแล้วมื้อนี้ก็ประมาณสี่พันอันนี้กำลังกลับแล้วนะคะเดี๋ยวเพื่อนตกรถเอ้ย
ตกเครื่อง
ตกเครื่องรีบกลับก่อนนะมาบอกลาคุณผู้ชมค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แหล่งใต้ลาด้วยค่ะ
ไปเจอกันไหม
ดีจีต่อบ้าง ดีจีต่อซับ
เดี๋ยวแล้วดูคนรอบข้างมีใครบ้างมึง
ให้คุณลุง
มึงไม่ได้สนใจคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กันปะแชร์กันเด้อ
เฮ้ยนั่นภาษาใต้เหรอ
ด้วยความผสมไง combination ไง
บ๊ายบาย
Digital Digital Sound, Digital X. Welcome to digital world. Digital Sound, Digital X. Welcome to digital world.